เกียรติของบุตรเทพบดี มีชื่อว่ากสร
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา ขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม เวลา เก้านาฬิกา นายประสิทธิ์ ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมหัวหน้าส่วนสังกัดกระทรวงแรงงาน นายอำเภอบ้านโพ สาธารณสุขอำเภอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเพื่อรับมอบหมายงานจากนายสรายุทธแก้วกุลปรีชา รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา กรณีมีสถานประกอบกิจการในพื้นที่ตำบลเทพราช อำเภอบ้านโพ ซึ่งพบการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานประกอบกิจการ จำนวนสองแห่ง ณ ห้องประชุม องค์การบริหารส่วนตำบลเทพราช อำเภอบ้านโพ และได้เดินทางไปสถานประกอบกิจการทั้งสองแห่ง เพื่อติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังการดูแลพนักงานที่ติดเชื้อบริเวณจุดพักคอย และเวลา สิบสามนาฬิกา นายประสิทธิ์ ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทรา ครั้งที่ สี่สิบสองทับสองห้าหกสี่ เพื่อป้องกันและระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา และร่วมพิจารณาติดตามการดำเนินงาน ป้องกัน ควบคุม การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ ห้องประชุมมรุพงศ์สิริพัฒน์ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัด มีนายไมตรี ไตรติรานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานการประชุม วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม เวลา เก้านาฬิกา นายภัควัฒน์ พงษาวัฒนา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าตรวจประเมิน เพื่อรับรองมาตรฐานแรงงานไทยระดับพื้นฐานของบริษัทคาราบาวแดงจำกัด อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ประกอบกิจการผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่ม จำนวนลูกจ้าง หกร้อยสิบสอง คน และเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัญชลีพิมดา นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ เข้าร่วมประชุมการบูรณาการเพื่อสนับสนุนอัตรากำลังในการปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจป้องกันและระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเเก้า เพื่อให้หน่วยงานสังกัดราชการบริหารส่วนภูมิภาค รวมถึงพนักงานส่วนท้องถิ่นในจังหวัดฉะเชิงเทรา สนับสนุนข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานในการช่วยภารกิจงานบุคลากรทางการแพทย์ เช่น การรับลงทะเบียนเข้าออกของผู้กักตัว จัดทำทะเบียนประวัติ อำนวยความสะดวกบุคลากรทางการแพทย์ ยกของ เป็นต้น โดยปฏิบัติงานณสถานที่กักกันของรัฐได้แก่ โรงแรมแกรนด์รอยัลพลาซ่า อำเภอเมือง และโรงแรมวีเวิร์บ เซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา ณ ห้องประชุมพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจารยางกูล ชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา มีนายสรายุทธ แก้วกุลปรีชา รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานการประชุม วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม เวลา สิบห้า นาฬิกา นายประสิทธิ์ ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมเจ้าหน้าที่ ได้เชิญผู้แทนสถานประกอบกิจการ ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา จำนวน ห้าร้อย คน เข้าร่วมประชุมผ่านระบบซูม เพื่อสร้างการรับรู้ให้แก่สถานประกอบกิจการ เกี่ยวกับมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราที่ หกสิบแปดทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในประเด็นหลักที่เกี่ยวข้องกับสถานประกอบกิจการ เรื่องมาตรการควบคุมการเดินทาง และเคลื่อนย้ายแรงงานของสถานประกอบกิจการ โรงงานอุตสาหกรรม เพื่อทำงานข้ามเขตจังหวัด ห้ามการเดินทาง และการเคลื่อนย้ายพนักงาน ในเขตพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด คือกรุงเทพมหานคร จังหวัดนครปฐม จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดชลบุรี เข้ามาทำงานในลักษณะไปกลับในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานประกอบกิจการได้สะท้อนปัญหาและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับมาตรการควบคุมตามคำสั่งดังกล่าว ซึ่งสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราจะได้นำเรียนต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อทราบต่อไป วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายประสิทธิ์ ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุมสำนักงาน ประจำเดือนกรกฎาคม ครั้งที่ เจ็ดทับสองห้าหกสี่ เพื่อสรุปโครงการ กิจกรรม สถานการณ์ด้านแรงงาน ผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ และผลงานตามตัวชี้วัดร่วมรอบที่ สองทับสองห้าหกสี่ รวมถึงปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานผ่านระบบซูม สิบห้านาฬิกา นายประสิทธิ์ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมเจ้าหน้าที่ได้มอบสิ่งอุปโภคบริโภคที่จำเป็น ได้แก่ ข้าวสาร น้ำดื่ม ไข่ไก่ กระดาษเช็ดมือ น้ำยาล้างจาน ผงซักฟอก ครีมอาบน้ำ แก่ผู้ใช้แรงงานก่อสร้างที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และชี้แจงคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทรา เพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แก่ลูกจ้าง ผู้แทนบริษัท โมบิลิตี้ คอร์ปอเรชั่น จำกัด และบริษัท แอบโซลูท แอสเซมบลี จำกัด ตำบลคลองประเวศ อำเภอบ้านโพ มีลูกจ้างรวมทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบ คน และเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที นายประสิทธิ์ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมเจ้าหน้าที่ ได้เชิญผู้แทนสถานประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา จำนวน สามร้อยห้าสิบ คน เข้าร่วมประชุมผ่านระบบซูม เพื่อสร้างการรับรู้ให้แก่สถานประกอบกิจการเกี่ยวกับมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราที่ หกสิบแปดทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในประเด็นหลักที่เกี่ยวข้องกับสถานประกอบกิจการ เรื่องมาตรการควบคุมการเดินทางและเคลื่อนย้ายแรงงานของสถานประกอบกิจการโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อทำงานข้ามเขตจังหวัด ห้ามการเดินทางและเคลื่อนย้ายพนักงานในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด คือกรุงเทพมหานคร จังหวัดนครปฐม จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดชลบุรี เข้ามาทำงานในลักษณะไปกลับในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานประกอบกิจการได้สะท้อนปัญหาและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับมาตรการควบคุมตามคำสั่งดังกล่าว ซึ่งสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราจะได้นำเรียนต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อทราบต่อไป วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม เวลา สิบนาฬิกา นายประสิทธิ์ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราครั้งที่ สี่สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อป้องกันและระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา และร่วมพิจารณาติดตามการดำเนินงาน ป้องกัน ควบคุม การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ ห้องประชุมมรุพงศ์สิริพัฒน์ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัด มีนายไมตรี ไตรติลานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานการประชุม สถานการณ์ด้านแรงงานของจังหวัดฉะเชิงเทรา ผลการดำเนินการรับคำร้อง ครเจ็ด และผลการวินิจฉัยคำร้อง ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ รับคำร้อง ครเจ็ด จำนวน เจ็ด คำร้อง เจ็ด คน จำนวนเงิน สองแสนสามหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบ บาท หกสิบหก สตางค์ ค่าชดเชยจำนวน สอง คำร้อง สอง คน ค่าจ้างและอื่นๆ จำนวน ห้า คำร้อง ห้า คน ยอดสะสมคำร้องตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน รวมจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คำร้อง สามร้อยสี่สิบแปด คน เป็นเงินรวม สิบสี่ล้านสามแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท สามสิบห้า สตางค์ ค่าชดเชยจำนวน เจ็ดสิบสี่ คำร้อง หนึ่งร้อยสามสิบ คน ค่าจ้างและอื่นๆ จำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ คำร้อง สองร้อยสิบแปด คน ผลการวินิจฉัยคำร้องเรื่องเสร็จ จำนวน สาม คำร้อง สาม คน สิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับเป็นจำนวนเงิน สี่หมื่นหกร้อยสิบเอ็ด บาท ยอดสะสมเรื่องเสร็จตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน รวมจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คำร้อง สองร้อยหกสิบสาม คน ได้รับเงินรวม หกล้านสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท การรายงานข้อมูลสถานประกอบกิจการที่แจ้งหยุดกิจการชั่วคราว มาตรา เจ็ดสิบห้า ของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนทั้งหมด แปด แห่ง ลูกจ้างได้รับผลกระทบจากการหยุดกิจการชั่วคราวจำนวน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด คน ทั้งนี้มียอดสะสมตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน มีจำนวนรวม เจ็ดสิบหก แห่ง ลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก คน โดยได้บันทึกข้อมูลลงระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน ข้อเรียกร้อง สามสิบห้า แห่ง ยุติแล้ว สามสิบสาม แห่ง ยังไม่ยุติ สอง แห่ง ข้อพิพาทแรงงาน หนึ่ง แห่ง ยุติแล้ว หนึ่ง แห่ง ข้อขัดแย้ง สี่ แห่ง ยุติแล้ว สี่ แห่ง ไม่มีการผละงาน ผลการดำเนินการด้านความปลอดภัยในการทำงาน ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน จำนวน สองร้อยสี่สิบสาม แห่ง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสี่ คน การดำเนินคดีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน ดำเนินคดีอาญาตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตามมาตรา สิบเจ็ดทับหนึ่ง มาตรา หกสิบเจ็ด มาตรา เจ็ดสิบ มาตรา เจ็ดสิบห้า มาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า และมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จำนวน ยี่สิบเอ็ด คดี และดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาตรา สิบสี่ และมาตรา สิบหก จำนวน สี่ คดี การดำเนินการให้สถานประกอบกิจการได้รับรองมาตรฐานแรงงานไทย มรท แปดพันหนึ่ง ถึง สองห้าหกสี่ หรือประกาศรับรองตนเองตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน จำนวน ยี่สิบสี่ แห่ง กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
องค์เทพบดีคุ้มครองป้องกัน ข้าราชการของไทยไม่หวั่น
ทำงานบริการสร้างสรรค์ เพื่อปวงประชา